เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สภาองค์กรชุมชนตำบลโคกสง่าร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสง่า โรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลสี่โรงเรียน วัด สถานีอนามัยตำบลโคกสง่า กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน ปลูกป่าในเขตพื้นที่โคกหนองผือ บ้านหนองแวงกลางตำบลโคกสง่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม ให้มีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ และเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาส สิบสอง สิงหามหาราชินีวันแม่แห่งชาติ โดยได้รับการสนับสนุนกล้าไม้จากพ่อผองเกตพิบูล ปราชญ์ชาวบ้านตำบลโคกสง่า มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ประมาณ สองร้อย คน
ครับผมนายประสาทผมชัยนันท์ครับ อยู่บ้านหนองไผ่ตำบลโคกสง่าอำเภอพลขอนแก่น
เอากับพี่น้อง
ตำแหน่งที่
คันหิวน้ำกับน้ำอยู่ในรถเขาพนิศาสตร์เด้อคุณ
ทางชุมชนประตั้งให้คือเป็น เลขาของสภาองค์กรชุมชนตำบลโคกสง่า
หลังนั่นแสงแหล่ๆรถสีแดงๆคุณ รถสีแดงๆนี่เห็น
โครงการนี้ริเริ่มก็คือ
เงาขาวๆทั้งหลังนั่น ล้นบาเพิ่นเอิ้นนั่นทั้งหลังนั่น
ได้เล็งเห็นแล้วว่า
น้ำกินอยู่หันน้ำแข็งยังก็มีอยู่หันแต่ตอนนี้ท่านหิวไปได้ดอกเอารถไปซะกัน
โครงการของขอนแก่นทศวรรษหน้าหรือขอนแก่นอยู่ดีมีสุขเป็นเมืองที่อยู่
เฮ็ดไปซะกันไปซะกันไป ปลูกไปเรื่อยๆ
น่าอยู่ที่สุดในโลก
ต้นไม้เลี้ยงต้นนี่บ่หลายดอกปลูกผู้ละยี่สิบห้าต้น
ได้คุยกันว่าพวกเขาทุกภาคส่วนบ่ว่าจะเป็นคนเมืองคนชนบท
ผู้ใดมีโทรศัพท์ประสานไปทางวัดเลยเด้อเพิ่นมาบอกว่าหันว่าอยู่ทางวัดเนี่ยมีสวนแซมอยู่นะ
เขาต้องมาร่วมมือกัน คิดพร้อมกันคิดน้ำกันเพื่อให้บ้านเมืองเขาน่าอยู่ที่สุดซึ่งสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้
อาจจะบ่กล้าเอารถขึ้นมาหรือรถบ่ดีแน่หรือรถ อาจจะบ่บ่เก่งจังได
ที่คนชนบทต้องเฮ็ดก็คือการดูแลป่า
หัวทางบ่ดีก็เลยบ่กล้ามาหรือรถไม่เพิ่นเพิ่นก็แพงย่านถูกขี้ตมแต่ว่าด้วยใจรักแบบมา
รักษาป่าขยายพื้นที่ป่าให้ใหญ่ขึ้น เมื่อป่าเสื่อมโทรมก็ต้องขยายเพิ่มพื้นที่ป่าเพาะป่า
มาวัดศาลาวัด ปัญหาว่าผู้ใดที่เสียแต่ละเขาเลยไปหับกันมา
เนี่ยสินำมาซึ่ง
ครับไปหับกันมาว่าปลูกให้มันแล้วมันทั่ว
อากาศดีฟ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล
แล้วแล้วเขาสิจัดเวทีเสวนา เรื่องปลูกป่าดีจังไหน
เป็นแหล่งอาหารมีเห็ดมีสัตว์บางหลายอย่างที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เขาต้องเอามาเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นกระปอมเป็นแง่เป็นอึ่งเป็นผักหวานเป็นอาหารต่างๆ
ปลูกป่าดีจังไหน คำว่าไทยว่าปลูกป่าดีอย่างไร ปลูก ป่าดีอย่างไร
ถ้าหากว่าบ่คิดจังสี่แล้วเมื่อนึงข้างหน้าลูกหลานเขาเนี่ย
เป็นหัวข้อเสวนา โดยทั้งผู้นำองค์กรชุมชน
สิอดอยากสิทุกข์สิยากสิลำบากไป
ทั้งท่านนายก และก็ทั้งท่าน
บ่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้น
เจ้าคณะตำบลโคกสง่า
สภาองค์กรชุมชนร่วมกับทางโรงเรียนสี่โรงเรียนในตำบลโคกสง่าร่วมกับทั้งศาสนาคือพระสงฆ์ร่วมกับทั้งอนามัยร่วมกับอบต
คุณพระผู้ กายท่านเกิดคุณ จะได้ขึ้นเวทีเสวนาในมื้อนี้ ว่าให้เข้าใจว่าปลูกแล้วมันดีจังไหน ปลูกแล้วรักษาเอาปลูกแล้วเป็นของเจ้าของก็ได้
กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน
กูได้ปลูกอยู่ต้นน่ะ
จึงได้ร่วมมือกัน
เกิดความภูมิใจเลยปลูกต้นหนึ่งก็ภูมิใจต้นหนึ่ง
มาปลูกป่าตรงนี้
ปลูกยี่สิบห้าต้นภูมิใจยี่สิบห้าเทีย
ซึ่งได้รับการสนับสนุนเบี้ยไม้จากพ่อผองเกียรติวิบูลย์ซึ่งเป็นป่าชาวบ้าน
ภูมิใจแล้วก็ใจดีอายุยืน ปลอดให้เจ้าของพี่น้องชาวตำบลโคกสง่าเฮาป่าเฮาเหลือหน่อย
พื้นที่ที่ปลูกนี่ถ้าเล็งเห็นเป็นสินะครับเป็นพื้นที่ที่พี่น้องเฮาได้บุกรุกเข้ามา
แต่ลักษณะจังซี่เป็นกิจกรรมที่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปลูกมันปลูกอ้อย
สมควร ที่จะได้รับการยกย่องครับรับการยกย่องจากชุมชนจากหลายๆทาง
บัดนี้โดย ไทบ้านและชุมชนก็จึงได้มาขอเจรจาเอาคืนคืนซาคืนป่าให้
แต่ดีกว่าทางผู้สื่อข่าวเพิ่นก็มาแต่มาหน่อยโพดว่า
ให้ให้แผ่นดินให้พื้นแผ่นดิน
หาลังเถื่อ
ก็จึงได้คืนมาคืนแล้วก็จึงปูนเป็นร่องสิแหละครับบัดนี้ก็ชาวบ้านก็เลยมาปลูก
กิจกรรมเฮ็ดอีหลีนี่บ่ค่อยมีผู้มาวะ มีคนมาเฮ็ดมีคนหลอกๆเฮ็ดหลอกๆสร้างมาสร้างฉากสร้าง
ชดเชยปลูกให้มันเต็ม
เกมสร้างอันนั้นอันนี้ขึ้นมา
เนื่องจากในวันแม่น้ำ
ซื้อมาโฆษณา
แม่แห่งชาติวันแม่แห่งชาติแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดก่อผืนแผ่นดินแม่ผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็กันบั่มบั่มอยู่ในทีวีอยู่ในวิทยุแบบเบิ่งคือบ่ปานใด อันนี้จังเลยของจริงเนี่ยของแท้เฮ็ดแท้เนี่ย
เพื่อเป็นเกียรติเฉลิมพระเกียรติเพิ่น
เฮ็ดโดยคนในชุมชนอีหลีเนี่ย
จึงได้มีโครงการนี้ขึ้นมา
โดยไม่ได้
โครงการนี้ได้รับเงินสนับสนุนที่เป็นค่า
จ้างมาจักเม็ดเลยนะไม่ได้จ้างมาจักเม็ดหาก็กินไปผ่า
ขนกล้าไม้มากล้าไม้บ่ได้ซื้อนะครับขนกล้าไม้มา
ให้งอเขามาเองถือเสียมมานั่น
ได้รับการสนับสนุน
เอาผมก็ไปจิกมาใส่ต้นไม้
เป็นค่าอาหาร
เก็บทำความสะอาดไปพร้อมเอ้ยมันก็หายากอยู่ในยุคนี้ก็ได้เป็นสิ่งที่เราเฮ็ดกันมา
คือมื้อเที่ยงเนี่ยสิมีการเสวนากันอยู่ที่วัดแสงจันทร์ว่าปลูกป่าแล้วได้หยัง
กับพี่น้องเฮากะ
ปลูกป่าเฮ็ดหยัง
รู้สึกว่า
ผู้ที่เสวนาก็มี
ดีอกดีใจนั่น
เจ้าคณะตำบล
มาพระท่านฮอด
มีนายกอบ
อาจสิหลายเลยกับสามโมงครึ่งนัดกันสองโมง
ต มี ประธานสภาองค์กรชุมชน
นี่แหละเวลาไทยเขาเนาะ
แล้วมีตัวแทนจากจังหวัด แล้วก็สื่อ
โอ้รถมานี่
สิมาเสวนากันเพื่อให้พี่น้องเขาได้รู้ว่าตำบลโคกสง่าเนี่ยเฮ็ดแล้ว
คิดว่านี่ขอรถแบบท่านผู้ขาดูรถองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นไหม
การปฏิรูปผืนแผ่นดินการปฏิรูปประเทศไทยส่วนใดไทยบ้านเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
รถบ้านของมันมาวิ่งอยู่เลย นี่แต่รถที่กับมูล่างไว้ไหมเขาไม่จากมาแล้วนะ
นี่คือโคกสง่ากันว่านี่คือการปฏิรูป
บ้านใกล้อะ ฝากขอลองท่านผู้ว่าคิดในลูกน้องไปนับไม่เลยเถียงว่ามันมีคนมา
ประเทศไทยส่วนใดเฮ็ดบ่ได้ ก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง อ่าเฮ็ด
เพราะว่า
ส่วนเฮ็ดได้ก็ไทยบ้านเฮ็ดจังซี่แหละครับจึงเป็นที่มาของโครงการนี้
รถก็จะว่ามี มีแต่รถไม่มันเลยยาก
เราสิมีโครงการต่อจากนี้หม่องอื่นอีกบ่ในตำบลโคกสง่าแบบนี้
โอ้ไปแล้วสิ ครับเอออาจารย์ที่โตมาแต่ก่อนมีแต่ลูกน้องผู้ไปหับมาละ
อ่ามีครับโครงการคือผืนป่าอยู่ในตำบลโคกสง่าของเขามีอยู่สามผืนเนาะอันนี้เรียกว่าโคกหนองผือก็มีโคกบักไทยเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็โคกฝายไง
เดี๋ยวหับมาอีกหลายก็ก็ พี่น้องกับทุกหมู่บ้านเขาก็ช่วยกันมา นี่หัดว่าออกเป็นสินมาเนี่ย ท่านน้องไฟกันมา นี่หัดว่าออกเป็นสิน
ก็สิปลูกให้หมดสิรักษาหมดก็สิค่อยๆเฮ็ดไปสิแหละครับ
ผู้นำสำคัญ
งานเขามีกิจกรรมร่วมกันหลายอย่างบ่ว่าสิเป็น
เอ อเหลือหลาย
สวัสดิการวันละบาทบ่ว่าสิเป็นงานศพปอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่โคกสง่าก็เริ่ม
โอ้ แต่ต้นไม้บ่มามาพนาพอของอ่ะ
บ่ว่าสิเป็นสภาองค์กรชุมชนที่เป็นสภาแห่งคุณงามความดีสภา
ถามนี่สองสามร้อยได้มากนะ ยังไม่เป็นเลยสิพ่อ
ที่พาพี่น้องคิดพาพี่น้องทำในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม
แต่ท่าน อดีตสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสง่า
ร่วมกับอบต
ท่านสมยศท่าใจดำรู้สึกตัวนะครับ
นี่สิแหละครับนี่คือโครงการต่อไปของโคกสง่า
ท่านธรณีวิทยาท่านชีววิทยา ปลูกปอดเขาปลูกปอด ปอดที่สองของมนุษย์ อันอันบักจกให้เราว่าไงได้บักจกอ่ะ บ่ให้คนสูงบักจกกับคนมากกับไอ้บ่เพียงมากกับคนในเรื่องใจแล้ว ตัวอย่างก็คือของ ประธานกับข้าองค์กรชุมชนของพอสมจิตปลูกไว้หน้าคนปลูกไว้คู่ฝาน่ะห่างกันแสนหนึ่งศอกหนึ่งจะนี่เป็นป่าแล้วที่หาปีเป็นป่าเลย นั่นคือสภาพปีให้เวียดมา ทำให้ในตัวค่อยแถวเนี่ยเขาได้ปลูกในเชิงเศรษฐกิจขึ้นมาก็ได้อาศัยได้อยู่ได้กินพอคนเขาเนี่ยอาศัยอยู่กับป่ามนุษย์เนี่ยอาศัยป่าโดยเฉพาะเขามาป่าแล้วอากาศมันดีเพราะว่า พอแสงแดดถูกกับใบไม้มันก็ เฮ็ดอาหารขึ้นมาที่ปล่อยกับนี่แหละมันอาศัยกัน เดี๋ยวนี้โลกเขาเพราะกันตัดต้นไม้ไปหลายแล้วมันโลกร้อนกันนี่ต้นไม้ขึ้นมาหลายมันก็ดีคอยเพิ่มเสริมความเย็นขึ้นมาให้เราอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุข นั่นแหละคือ ความเป็นไปในอนาคตในข้างหน้าของมนุษย์เฮาเพราะฉะนั้น ท่านนายกกับท่านพ่อท่านทีมาท่านประธานประธานของเพื่อนเพื่อนมาท่านดีนะมาถ่ายรูปกับท่านอบตเอาขอบถ่ายรูป เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึก มามาถ่ายรูปมาถ่ายรูป เชิญเชิญเชิญขอมาเอาในเรื่องขอมาของเราต้นก็เท่าเดียวกันแล้ว อันนี้เขามาปลูกป่าเด้อขอที่แจงดูดูพ่อมั่นกับท่านประธานไปประสานมาได้ไหนบุญ เป็นพ้นของตำบลโคกสง่าโคกหนองผือครับเอิ้นว่าโคกหนองผือเป็นหนองเก็บเห็ดครับเป็นหนองเก็บเห็ดของพี่น้องชาวตำบลโคกสง่าเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกมันตกจังน้อยนี่กับมือมันที่กับมักเชี่ยกันมุนสั้นไป เป็นการย่นดินไปได้ตัวเขาเราพ่วนดินโดยอัตโนมัติเชี่ยหาเห็ด <laughs> ธรรมชาติมันสิสมบูรณ์ อะไรกันเนี้ยเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ ครับเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่ใส่ได้คุณที่เพิ่งได้เวลาคุณใกล้ๆกันเลยไม่ต้องคิดยากคิดยากคุณเล็ก เราย่ามันเป็นหลุมขอเพิ่มต้นที่พอต้นนี้เป็นกองสูบยาอะไรนี่แหละสมัยโบราณเราต้นนี้ที่เป็นกองสูบยาหอมดีตั้งหากนั่น มันมีประโยชน์มาด้วยต้นไม้มีประโยชน์หลายๆอย่าง ประโยชน์หลายอย่างปลูกใส่กันว่าต้นเลือกท่านท่านใดก็ตามปลูกไว้ไปเลยปลูกไว้ไปว่ามันเกิดขึ้นมามันงามของว่ามาของมันเอง ทำให้ปลูกหลายปลูกที่